The Queen Mother and expressing her royal court, the King's water out in the forest, a forest that offers loyalty. This reflects Her Majesty's deep interest in nature conservation. Therefore, Rattanathibet School presented the concept of playing homage with flowers to the Queen Mother.
ถัดไปเป็นขบวนตามเสด็จพยุรญาติไทยจตุรทิศทั่วดินไทยทรงเสด็จพระราชดำเนินนำเสนอในรูปแบบของพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีเหลือหลวงที่ทรงพลิกฟื้นผืนแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์อันบริบูรณ์ด้วยศาสตร์และศิลป์ของช่างฝีมือสยามยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกภูมิภาค
Next is the procession, following the royal procession across the four directions of Thailand, presenting the royal activities of Her Majesty Queen Sirikit, who liberalized the land, transforming it to fertile lands, enriched with the science and art Siamese craftsmanship, and improved the quality of life of people throughout the country.
และขบวนสุดท้ายคือขบวนนักกีฬาซึ่งจำลองภาพเหล่าพ้องประสบนิกรที่พร้อมใจกันออกมารอรับเสด็จสะท้อนให้เห็นพลังแห่งความสามัคคีและความเข้มแข็งของประชาชนอันเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงหล่อเลี้ยงชีวิตชาวไทยให้สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงและภาคภูมิบนผืนแผ่นดินนี้แม้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วแต่พระราชจริยวัตรอันยิ่งใหญ่ยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนเทพเกียรติสุดตระการตาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีเดินด้วยการนำเข็มพระเกี้ยวตาสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ประจำรัชกาลที่ห้านำหน้าขบวนถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
Welcome to the Grand Holy Procession, beginning with the Phra Kiao, the secret symbol of King Rama the Fifth, to express deepest condolence and honor the boundless state of Her Majesty, Queen Sirikit, the Queen Mother.
แพทย์หญิงกวาง